ต่อไปครับไปขึ้นอีกหนึ่งเซตนั่นก็คือเซตเสรีภาพเกี่ยวกับฐานพรากก่อนอื่นนะครับการพรากเนี่ยผมเนี่ยมีเทคนิคส่วนตัวสำหรับสนามในร้อยเหตุก็เพราะว่าในร้อยเป็นข้อสอบช้อยการตัดช้อยที่ไม่เกี่ยวข้องออกก็ถือว่าส่งผลต่อการทำข้อสอบได้แม่นขึ้นได้เร็วขึ้นยิ่งด้วย แล้วเข้าใจตัวบทกฎหมายได้ดีครับเอาหนึ่งให้เราดูที่อายุก่อนเลยเพื่อตัดช้อยได้เหมือนกัน หากตัวคนที่ถูกพาไป อายุเขาไม่เกินสิบห้ารวมถึงสิบห้าปีพอดีกฎหมายเขาเรียกว่าเป็นการพรากเด็กฉะนั้นช้อยไหนมีคำว่าผู้เยาว์ผู้เยาว์ผู้เยาว์ ช้อยนั้นเราตัดทิ้งเพราะถ้าเกิดตัวคนที่ถูกพาไปไม่เกินสิบห้าอาญาก็ต้องเรียกว่าเด็กเขาไม่ได้เรียกว่าผู้เยาว์เลยนะครับ หรือถ้าในข้อสอบสนามในร้อยคนนี้มาแบบชัดๆตรงๆเลย ว่าพาเด็กหญิงพาเด็กชายก็ต้องตอบว่าเป็นการพรากเด็กครับช้อยไหนผู้เยาว์ตัดออกตัดออกตัดออกเผลอๆตัดออกหมดเหลืออยู่ช้อยเดียวที่เป็นเด็กฝนได้ทันทีเลยนะครับ อ้าวต่อครับสองถ้าเกินสิบห้าแต่ไม่เกินสิบแปดเราเรียกว่าเป็นการพรากผู้เยาว์แสดงว่าช้อยไหนใส่คำว่าเด็กมาช้อยนั้นตัดออกอีกแล้วครับเห็นไหมอายุส่งผลต่อภาษากฎหมายอายุส่งผลต่อฐานความผิดที่ตัวผู้กระทำจะผิดด้วยคิดแบบในร้อยไม่เกินสิบห้าเรียกว่าเด็กช้อยไหนผู้เยาว์ตัดออกเลยอ่ะเกินสิบห้าแต่ไม่เกินสิบแปดเรียกว่าผู้เยาว์ช้อยไหนเด็กตัดทิ้งบางคนบอกเอาแล้วก็เกินสิบแปดฟรีแล้วครับไม่ผิดกฎหมายแล้วครับถ้าเขาเต็มใจ เพราะการพรากคุณธรรมทางกฎหมายเนี่ยนะครับเขาดูว่าเฮ้ยไอ้คนที่ถูกพาไปน่ะอยู่ในช่วงอายุเหล่านี้ไหมอ่ะถ้าไม่ใช่ก็ไม่ผิดเลยครับนั่นคือโดยหลักการของมันแต่แล้วปัญหาอยู่ตรงนี้ไม่เกินสิบห้าเรียกว่าเด็กตัวบทอยู่ที่มาตราสามหนึ่งเจ็ดเกินสิบห้าแต่ไม่เกินสิบแปดมันมีอยู่สองมาตราครับนั่นก็คือพรากโดยผู้เยาว์ไม่เต็มใจ ใช้มาตราสามหนึ่งแปด พรากโดยผู้เยาว์เต็มใจไปด้วยใช้สามหนึ่งเก้าแสดงว่าถ้าเกิดไม่เกินสิบห้าเนี่ยเข้าสามหนึ่งเจ็ดซึ่งเป็นการพรากเด็กได้อย่างเดียวเต็มใจไม่เต็มใจเขาไม่สนใจครับเพราะมันใช้อยู่มาตราเดียวแต่ถ้าเกิดเกินสิบห้าแล้วไม่เกินสิบแปดขึ้นมาไลมันแตกเป็นสองตัวบทเราก็ต้องแยกออกจากกันให้ได้ตัวแรกเลยครับพรากผู้เยาว์โดยที่ผู้เยาว์ไม่เต็มใจไปด้วยกระแสสังคมเลยครับชุดอ่ะเห็นเต็มๆอยู่แล้วครับง่ายๆตัวนี้ ชุดเอาปืนจอเอามีดจอแบบนี้ชัดครับรวมไปถึงหลอกเขาด้วยหลอกครับเนี่ยพ่อประสบอุบัติเหตุเนี่ยแม่สั่งให้รีบมารับปรากฏว่าผู้เยาว์เชื่อหลงไปกับเราถือว่าเขาไม่เต็มใจนะและที่เป็นข่าวกันอยู่บ่อยๆอ้าว ผู้เยาว์หลับ เหตุเพราะเมาผู้เยาว์สลบครับ เหตุเพราะเกิดอุบัติเหตุหรือเหตุเนื่องจากเกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์เกินปริมาณที่ร่างกายจะรับไหวช็อกไปเลยสลบไปเลยระหว่างนั้นตัวผู้กระทำความผิดมาอุ้มเขาไป เอาถามครับคนหลับคนสลบได้เต็มใจไปด้วยไหมล่ะก็ไม่ไอ้แบบนี้ก็ต้องใช้มาตราสามหนึ่งแปดเรียกว่าพรากผู้เยาว์โดยผู้เยาว์ไม่เต็มใจไปด้วยเห็นไหมนะครับชุด คู หลอกหลับสลบ เข้าสามหนึ่งแปดหมดนะครับนั่นคือไม่เต็มใจไปด้วยแต่แล้วหากตัวผู้เยาว์คนนั้นเขาเต็มใจล่ะกรณีเต็มใจเราต้องเปลี่ยนตัวบทแล้วครับเช่นข้อสอบออกสิบเจ็ดปีอ้าวสิบเจ็ด เกินสิบห้าตัดช้อยเด็กออกให้หมดอ่านในข้อสอบเฮ้ยเขาเป็นแฟนกันหรือชักชวนกันไปเที่ยวไม่ได้ชุดไม่ได้คู่ไม่ได้รับไม่ได้สลบอ้าวตัดสามหนึ่งแปดออกครับเหลือแค่เพียงสามหนึ่งเก้าแล้วครับตอนนี้ที่พอจะเข้าเขาแต่ปัญหาใหญ่ของส มหนึ่งเก้า ก็มีอยู่ต่อไปว่าการจะผิดมาตรานี้การพรากผู้เยาว์ต้องพรากไปเพื่ออนาจารหรือพรากไปเพื่อหากำไรแน่นอนครับพรากเพื่อการอนาจารขอแค่เจอคำว่าเพื่อเอาอีกแล้วครับเราเทียบเคียงจากฐานความผิดเรียกค่าไถ่นั่นแหละเอามาประยุกต์ใช้กับฐานพรากแสดงว่าขอแค่เพียงคุณพาเข้าไปโดยมีเจตนาเพื่ออนาจารพาไปได้เมื่อไร ผิดสำเร็จทันทีแม้คุณยังไม่ได้มีการกระทำออกมาในภายนอกนั่นก็หมายถึงว่าคุณยังไม่ได้ลงมือกอดจูบลูบคลำเขา เพราะตามจริงเนี่ยภาคเพื่อการอนาจารคือไม่เหมาะสมไม่สมควรทางเพศแสดงว่าคุณมีเจตนาที่เกี่ยวข้องกับวัตถุประสงค์ทางเพศนั่นเองไม่ต้องถึงขั้นร่วมประเวณีครับแค่กอดจูบลูบคลำหรือไปสัมผัสเรือนร่างเขาหากคุณมีเจตนาทำเพื่อสิ่งนั้นพาไปเมื่อไรผิดสำเร็จทันที แม้ระหว่างทางเนี่ยจะโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตั้งด่านและตรวจสอบแล้วก็สอบถามว่าเนี่ยหนูเด็กแล้วเนี่ยพี่ผู้ชายเขาจะพาไปไหนเหรอนะครับผู้เยาว์เขาก็ตอบแบบบริสุทธิ์ใจพอดีพี่เขาบอกว่าจะไปติวหนังสือที่โรงแรมอ่ะไอ้แบบนี้ก็ชัดดีครับว่าคุณมีเจตนาพาเขาไปในสถานที่ประเภทไหนมันก็ย่อมส่อหรือว่าสื่อให้เห็นเจตนาประเภทนั้นได้แบบนี้ตัวจำเลยจะให้การสู้ว่าข้าพเจ้ายังไม่ได้จับมือไม่ได้ถือแขนและอีกอย่างยังไปไม่ถึงโรงแรมเลยยังไม่ได้กอดจูบไม่ได้ลูบคลำอะไรทั้งสิ้นก็ไม่เชื่อก็ถามตัวผู้เยาว์ดูสิคุณจะให้การยังไงก็ช่างนะครับแต่มันผิดสำเร็จนับตั้งแต่อะไรแล้วนะครับพาไปแล้ว นั่นคือสิ่งที่ตัวบทกฎหมายเขาวางหลักการหลักเกณฑ์เอาไว้ประการต่อมาอย่างที่แจ้งไปว่าพรากที่จะมีความผิดตามมาตรานี้ต้องพรากเพื่อการอนาจารหรือพรากเพื่อหากำไรเพื่ออนาจารคือไม่เหมาะสมไม่สมควรทางเพศฉะนั้นระมัดระวังหน่อยครับหากพาไปเพื่อเป็นสามีภรรยาศาลฎีกาบอกว่าแบบนี้ไม่ถือว่าเป็นไปเพื่อการอนาจารฉะนั้นจึงไม่เข้าองค์ประกอบผลจึงไม่ผิดสามหนึ่งเก้านั่นก็คือพาไปเพื่อเป็นสามีพาไปเพื่อเป็นภรรยาแบบเปิดเผยเลยครับไม่ได้หลบซ่อนไปไหนมาไหนก็กราบขอเขาว่าเนี่ยจะเอาไปเป็นภรรยานะ ไอ้แบบนี้ศาลฎีกาบอกไม่ผิดครับและหลักการประการสุดท้ายคำว่าพรากเป็นการกระทำชนิดหนึ่งที่มีลักษณะล่วงละเมิดอำนาจผู้ปกครองหรือว่าผู้ใช้อำนาจปกครองซึ่งกฎหมายเขาบอกว่าเพียงแต่คุณเนี่ยพาจากสถานที่หนึ่งไปยังอีกสถานที่หนึ่งฉะนั้นการพรากเนี่ยมีวิธีการทำหลายรูปแบบครับอ้าวถ้าเป็นสมัยก่อนดึกดำบรรพ์เนี่ยก็ต้องมีการไปรับกันนะครับเช่นไปรับจากหน้าโรงเรียนไปรับจากที่เรียนพิเศษแล้วก็พาไปร่วมประเวนงประเวณีกันไอ้แบบนี้ก็พาไปแบบชัดเจนแต่ยุคหลังๆมาเนี่ยบางครั้งเราไม่ได้ไปพามาแล้วครับเพราะเรากลัวคนเห็นตัดสินใจโทรชวนตัดสินใจแชทชวนตัดสินใจไลน์ไปชวนแบบนี้ก็เท่ากับคุณมีการกระทำอันเป็นการก่อให้เด็กก่อให้ผู้เยาว์มาหรือว่าไปจากสถานที่หนึ่งสู่อีกสถานที่หนึ่งแบบนี้มันก็ถือว่าเป็นลักษณะของการพรากได้ซึ่งคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยก็จะมีคำพิพากษาศาลฎีกาเช่นหน้าที่หก ฎีกา เก้าสี่ทับหกศูนย์ ปรากฏว่าเหตุตามฎีกานี้ยังไม่เกินสิบห้าถ้าไม่เกินสิบห้าก็ต้องเรียกว่าเด็กนะครับก็ตัดช้อยผู้เยาว์ออกให้หมดมีการโทรชวนหรือว่ามีการชักชวนกันไปโทรชวนหรือว่าชักชวนก็ถือว่าเป็นพฤติการแห่งการกระทำอันถือว่าเป็นการพรากได้ ไอ้คนชวนน่ะผิดแต่เจ้าของสถานที่ที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเนี่ยผิดไหมไม่ฉะนั้นฎีกานี้ชี้ให้เราเห็นถึงสองจุดครับหนึ่งไม่เกินสิบห้าเรียกว่าเด็กสองชวนหรือว่าใช้เนี่ยมันก็เท่ากับเป็นการกระทำชนิดหนึ่งจึงเข้าลักษณะของการพรากได้หรือต่อมาครับฎีกาหนึ่งเก้าเก้าห้าแปดทับห้าห้าฎีกานี้เนี่ยปรากฏว่าเด็กเข้ามาหาเองแล้วเขาก็กลับได้เองตามปกติธรรมดาถามว่าเราซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ในเมื่อเขาหาเองเราไม่ได้ไปพาไม่ได้ไปชวนไม่ได้ใช้เข้ามาเองกลับเองจะถือว่าเรามีการกระทำได้ไหมไม่ได้ นะครับนั่นก็คือมาเองกลับเองได้ หนึ่งสี่เจ็ดเก้าห้าทับห้าห้าโทรชวน ให้มาหาเท่ากับเป็นการก่อให้เด็กมาจากสถานที่หนึ่งสู่อีกสถานที่หนึ่งพอมาถึงก็ดึงเข้าไปร่วมประเวณีกันแบบนี้ก็เท่ากับเป็นการพรากเด็กเพื่อการอนาจารต่อมาครับประเด็นสนามในร้อยหรือเป็นประเด็นสังคมที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ปกติการที่เราจะมีความผิดอาญาฐานใด เราก็ต้องมีเจตนาในฐานนั้นซึ่งก่อนจะมีเจตนาเนี่ยเราต้องรู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบเสียก่อนฎีกาเก้าสองแปดห้าทับห้าหกเราไม่รู้ครับว่าเขาเป็นผู้เยาว์เนื่องจากสภาพภายนอกร่างกายสูงใหญ่พร้อมกับมีการแต่งตัวไม่เหมือนผู้เยาว์เลยประกอบกับพบเจออาจจะอยู่ในสถานที่ซึ่งห้ามผู้เยาว์เข้าแต่เขาอยู่ข้างในนั้นได้จึงทำให้เราไม่รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบศาลฎีกาบอกแบบนี้ก็เท่ากับขาดเจตนาผลจึงไม่ผิดแสดงว่าจำเลยคดีนี้เขาอ้างมาตราห้าสิบเก้าวรรคสามนั่นคือไม่รู้ก็ย่อมไม่ผิดฎีกาสี่ห้าแปดเจ็ดทับสามสองพาไปเพื่ออยู่กินฉันสามีภรรยาแบบนี้ถือว่าไม่ได้พรากเพื่อการอนาจารถ้าไม่ได้เพื่อการอนาจารผลมันก็ไม่ได้มีความผิดตามมาตราสามหนึ่งเก้าต่อไปครับยืนยันอีกฎีกาหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ถึงหนึ่งหนึ่งห้าสองหนึ่งทับห้าเจ็ดชวนให้มาการชวนเนี่ยก็เท่ากับเป็นการก่อแล้วครับเมื่อผู้เยาว์เขาต้องเดินทางจากสถานที่หนึ่งมายังอีกสถานที่หนึ่งจึงเท่ากับเป็นการพรากได้ นี่ก็คือลักษณะในส่วนที่เกี่ยวกับเนื้อหาอันเป็นข้อกฎหมายนะครับและทิ้งท้ายด้วยฎีกาเอกสารนะครับหน้าที่สิบ ฎีกาเจ็ดแปดสี่หนึ่งทับห้าสองครับการนับอายุบุคคลเนี่ยนับตั้งแต่วันเกิด ฉะนั้นเขาเกิดวันไหนก็ถือว่าวันนั้นเป็นวันเกิดเขาทันทีเช่นเกิดวันที่ห้าก็ต้องเริ่มนับตั้งแต่วันที่ห้าแล้วมันจะไปครบสิบห้าก็ต้องครบลงวันที่สี่อันเป็นการนับแบบนักกฎหมายนะครับต้องครบลงวันก่อนเริ่มต้นนับฉะนั้นหากคุณเนี่ยพาเขาไปเลี้ยงวันเกิดวันที่ห้านะครับซึ่งกล่าวว่าเฮ้ยเลี้ยงวันเกิดครบสิบห้าปีเรานับแบบชาวบ้านไม่ได้นับแบบกฎหมายนับแบบนักกฎหมายเนี่ยครบวันที่สี่พอนับแบบชาวบ้านก็ต้องครบลงวันที่ห้าแสดงว่าตอนนี้เนี่ยอายุเขาก็ต้องเกินสิบห้าไปแล้วเกินสิบห้าตัดช้อยเด็กกลายเป็นช้อยผู้เยาว์เกินสิบห้าก็ไม่ผิดฐานชำเราเด็กอีกนั่นก็คือฎีกาเจ็ดแปดสี่หนึ่งทับห้าสองก็ถือว่าเป็นฎีกาที่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับพวกภาคความผิดที่เกี่ยวกับเสรีภาพก็คงหมดลงเพียงเท่านี้เดี๋ยวต่อไปเนี่ยไปเจอผมในโซนอื่นนะครับนั่นก็คือภาคความผิดที่เกี่ยวกับทรัพย์แล้วกันครับ